วันนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับเดินทางเข้ากรุงเทพเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเลย ไม่ได้ไปคุยเรื่องข้อราชการฮะวันนี้ไปรับรางวัลบุคคลมีผลงานยอดเยี่ยมดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและคนที่มอบรางวัลนะฮะก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่เป็นบรรยากาศตอนที่มอบรางวัลแต่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ว่าพอท่านรับรางวัลเสร็จปั๊บเดินลงมาจากเวที นักข่าวก็กรูกันเข้าไปถามเลย ปรากฏว่ายังไม่ทันได้สัมภาษณ์เลยมีคนแห่เข้ามาขอเซลฟี่แม่ทัพภาคที่2เต็มไปหมดเลยตัวนักข่าวก็ด้วย <laughs> ตัวเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมรับรางวัลด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการของทำเนียบรัฐบาลลองดูบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ส่ง mini heart ให้ด้วยคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็ได้โอกาสสัมภาษณ์สักที
ค่ะ
พลโทบุญสินท่านพูดถึงไลฟ์ของประธานฮุนเซนบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีกับทีมงานไปแก้ปัญหาหรือไปพูดคุยจะยังไงก็แล้วแต่กองทัพยังต้องดูแลเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนเป็นหลักก็ยังตรึงกำลังตามชายแดนปกติเลยเพราะถ้ากัมพูชายังไม่ถอนกำลังเราก็ถอนไม่ได้เหมือนกันส่วนที่ประธานฮุนเซนพาดพิงมาถึงแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินท่านบอกว่าท่านจะพูดยังไงก็เรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับผม ผมมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยดูแลผืนแผ่นดินไทยเท่านั้นจะพูดอะไรก็พูดไปผมไม่หวั่นไหวและยืนยันว่าสัญญาณตามแนวชายแดนณขณะนี้เป็นไปในทางบวกประเด็นหนึ่งคือท่านพูดเอาไว้บอกว่าน่าจะคลี่คลายจบทั้งหมดภายใน3 เดือนก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ
ตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับผมก็ติดตามอยู่ครับขอให้เป็นเรื่องรัฐบาลที่ทางท่านนายกแล้วก็ทีมงานต้องไปแก้ไขในระดับนั้นนะครับรัฐบาลส่วนกองทัพก็คงจะดูแลเรื่องความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นหลักอยู่แล้วเราก็ตรึงกำลังอยู่อย่างนี้ครับทางเขาก็ยังไม่ได้ถอนกำลัง เราก็ยังอยู่ที่นี่ เพื่อรอความชัดเจนของทั้งสองประเทศครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้นำทั้งสองประเทศว่า จะคุยกันอย่างไรต่อ ส่วนทหารก็ทำหน้าที่ของทหารต่อไปก็คือควบคุม แล้วก็กำกับดูแลแนวชายแดน ให้เป็นปกติให้ดีก็ดีครับก็พูดคุยกันตลอดครับก็สัญญาณบวกตั้งแต่ ปรับกำลังที่ช่องบกแล้วนะครับตอนนี้ก็รอการเจรจาของผู้นำทั้งสองประเทศ อันนั้นคง ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ท่านคงจะแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แนวโน้มและสถานการณ์น่าจะจบก่อนท่านเกษียณไหมคะ
น่าจะจบก่อนครับก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ เรื่อง ปัญหาแนวชายแดนเส้นเขตแดนต่างๆยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในการที่จะ นำมาซึ่งการใช้อาวุธ ต่อกันซึ่งกองทัพ ทั้งสองประเทศเองตอนนี้เราพยายามคุยกันในระดับผู้ปฏิบัติ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้อาวุธ เวลาขึ้นมาพบกันในจุดที่ต้องมาเจรจากันก็ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้นำอาวุธขึ้นมาสถานการณ์ตามแนวชายแดนอยู่ในขั้นที่ปกติแล้วสามารถควบคุมได้ครับขึ้นอยู่กับผู้นำรัฐบาลทั้งสองประเทศ ของกัมพูชาขึ้นอยู่กับทางผู้นำเขาด้วยครับเพราะว่านโยบายทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำเขา ถ้าผู้นำของกัมพูชาคุยกับผู้นำของรัฐบาลเราเข้าใจตกลงกันได้ก็คงจะดีขึ้นครับ RBC นี่ต้องรอความชัดเจนของผู้นำของกัมพูชาครับ
ตอนนี้ยังไม่ตอบมาเลย
ยังครับ
แล้วประเด็นที่ต้องเปิดคู่กันไปคือที่ท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญศิลป์ท่านพูดถึงว่าภาพทางขวามือประธานฮุนเซนไม่รู้อยู่ๆแกแต่งชุดพรางทหารแล้วไปลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวบ้านเนี่ยนะฮะแล้วแกก็บอกว่าบรรดาแม่ทัพในกองเรียกท่านว่าเป็นผู้บัญชาการอาวุโสเป็น
ค่ะ
อะไรนะสุดยอดในพล5 ดาว
5 ดาวทอง
5ดาวทองอ่ะก็ แม่ทัพภาค2บอกก็คงอยากจะแสดงออกถึงความเป็นผู้นำละมั้งชายแดนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรน่ากังวล
ค่ะ อืม
นี่ฮะท่าทีของแม่ทัพภาคที่2นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ให้ค่าใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางประโยคที่วันนี้เนี่ยสมเด็จฮุนเซนมีการไลฟ์แล้วมีบางช่วงบางตอนที่มีการพูดถึงบอกว่ากองกำลังของกัมพูชาเนี่ยมีขีดความสามารถที่จะโจมตีกรุงเทพได้ มีศักยภาพด้านอาวุธที่สามารถยิงไปถึงกรุงเทพ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านตอบแบบนี้นะคะ บอกว่าเบื้องต้นไม่ได้ฟังรายละเอียดอะไรมากมาย แต่ว่าทหารไทยเนี่ยต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการปกป้องอธิปไตยอยู่แล้ว ทุกเหล่าทัพเนี่ยก็ต้องหาวิธีในการปกป้องประชาชนในทุกพื้นที่ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจคนที่อยู่หน้าด่านตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นประชาชน หรือว่าทางทหาร แล้วก็เชื่อว่าผบ.เหล่าทัพทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องการว่าควรจะคิดอย่างรอบคอบในทุกมิติในการปกป้องอธิปไตยส่วนในเรื่องของการยกระดับกองทัพทหารในการเตรียมแผนเผชิญเนี่ยถ้าเกิดว่าแนวชายแดนมีเหตุปะทะก็บอกตรงๆว่าเป็นการทำงานของแม่ทัพภาคที่ 2 ต้องติดตามกันอีกที
ผมขออนุญาตฟังก่อนได้ไหมยังไม่ได้ฟังจริงๆนะครับ แต่ก็โดย
ยุทโธปกรณ์เรา
ไม่โดยหน้าที่ก็คือทหารก็ต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการปกป้องอธิปไตยอยู่แล้ว แล้วก็ ทุกเหล่าทัพก็ต้องหาวิธีในการปกป้องประชาชนในทุกที่ครับ อันนี้เป็นหลักการกว้างๆผมขออนุญาตฟังก่อนได้ไหมเนื่องจากเป็นเรื่องความมั่นคงใช่ไหมครับ เราก็ต้องตั้งสติตั้งมั่นในกฎระเบียบที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่หน้าแนวคือตามแนวชายแดนทั้งประชาชนและทหาร อันนี้ผมว่าเป็นหัวใจหลักวันนี้นะครับ เราไม่สามารถจะปฏิบัติหรือการปฏิบัติทางทหารที่คล้ายๆฉุกละหุกเลยโดยไม่คิดรอบด้านได้นะครับ วันนี้ผมว่าผบ.เหล่าทัพทุกคน เห็นร่วมกันว่าเราต้องคิดอย่างรอบคอบในทุกมิตินะครับในการปกป้องอธิปไตยอันนี้ยังเป็นการปฏิบัติในระดับกองทัพภาค 2อยู่ต้องเรียนถามแม่ทัพภาค
ก็ท่านก็ยืนยันนะว่า
ค่ะ
มีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสามเหล่าทัพเขาดูแลเต็มที่ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ค่ะ ส่วนที่เมื่อวานมีการพูดถึงเรื่องของการใช้โดรนสอดแนมเข้ามาใช่ไหมวันนี้อมรินทร์ทีวีก็เลยไปตรวจสอบว่าเอ้ยทางฝั่งของกองทัพไทยเองเนี่ยก็แสนยานุภาพไม่ได้น้อยกว่าเพื่อนบ้านเหมือนกันนะตามที่เขาคุยเนื่องจากว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุดของเราเนี่ยที่ใช้ในการเขาเรียกอะไรนะจำกัดขอบเขตของพวกโดรนสอดแนมตัวของท่านตัวพลเรือเอกจีรพลว่องวิทย์เนี่ยท่านออกมาบอกแล้วว่าเรามีแอนตี้โดรนที่เราซื้อมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วหน้าตามันคล้ายๆปืนแหละคุณผู้ชมแต่มันจะใช้ยิงคลื่นเอา
ครับ ครับ
แล้วมันจะต้องมีรถเหมือนรถโมบายอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็จะยิงสัญญาณถ้ามันเป็นโดรนที่ไม่ใช่สัญชาติเราแล้วลุกล้ำเข้ามาเรายิงปุ๊บมันจะไปตัดสัญญาณการส่งมาจากฝั่งนู้นแล้วล่วงเลยตามการรายงานก็คือมีคนไปถามว่าจริงไหมคะที่ฝ่ายไทยใช้แอนตี้โดรนยิงโดรนฝ่ายตรงกันข้ามตก4ลำท่านผบ.ทร.ก็บอกว่าท่านไม่ตอบชัดแต่ท่านพูดว่าได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วเข้าไปตรวจพิสูจน์แล้วว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ครับ
แต่
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะก็คือนั่นหมายความว่าการดูแล คนที่จะลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยจะน่านฟ้าบนบกหรือในน้ำกองทัพดูแลป้องกันเต็มที่แต่มันมีมุมหนึ่งที่วันนี้เนี่ย
ค่ะ
รองแม่ทัพภาคที่2อย่างพลตรีณัฐศรีอินทร์ ท่านเป็นแคนดิเดตที่จะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่2ด้วยนะฮะถ้าในกรณีที่พลโทบุญศิลป์ท่านเกษียณอายุราชการและท่านก็ทำงานแล้วพูดภาษากัมพูชาได้ด้วยวันนี้ท่านโพสต์เอาไว้การรับมือกับฝั่งกัมพูชาที่โจมตีด้วย IO ก็คือ Information Operation ปฏิบัติการสงครามข้อมูลข่าวสารนี่แหละท่านพูดแบบนี้เลยโพสต์เอาไว้บอกว่า เราต้องตระหนักรู้ก่อนมีวิจารณญาณในการเสพสื่อไม่ตกเป็นเหยื่อการสื่อสารทางฝั่งเราเองที่จะบอกกับประชาชนก็ต้องชัดเจนโปร่งใสเพื่อลดความเสี่ยงในการบิดเบือนข้อมูล ถามคำถามกลับไปหรือให้ตั้งคำถามกับตัวเองพอเราเห็นเวลาเขาโพสต์โซเชียลหรือกระแสอะไรต่างๆให้ถามตั้งคำถามตัวเองก่อน ผลลัพธ์ไอ้ฝั่งนั้นที่ปล่อยข่าวเนี่ยเขาต้องการอะไร2คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยใครได้ประโยชน์และ3คือเราใช้ มาตรการต่างๆในการรับมือกับ I.O. ของเขาได้ดีพอหรือยัง
ค่ะ ทหารก็ต้องทำงานหนักอยู่ตอนนี้ใครที่อยู่หลังบ้านก็ให้กำลังใจกัน